ของเห็นเนาะ
กินอยู่กินอยู่
มาละสอง ครับเนี่ย คืออะไร
Csr คืออะไรไอบอกไป น้องสุดอะรู้เปล่า
ไม่รู้อ่ะ
CSR คืออะไรครับ CSR ก็เป็นเพจที่ทำขึ้นมา
ช่วยคน
เพื่อจะช่วยสังคมนะครับช่วยสังคมให้น่าอยู่ขึ้น นะครับ ในการบางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยในการเวลาเราเจอการแชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ยบางทีเราอยากช่วยเหลือแต่ด้วยในฐานะที่กำลังเราเอง
ครับผม น้อย
ก็น้อยนะครับ กำลังทรัพย์เราก็น้อยแต่ทีเนี้ยมีคนที่ เขามีกำลังทรัพย์ และเขาอยากจะทำตรงนี้นะครับอยากจะช่วยเหลือคนตรงนี้แต่ว่าบางทีเนี่ยอย่างเราเนี่ยกำลังทรัพย์ไม่มีแต่ว่าง
ว่างงานพอดีเฮ้ย
เฮ้ยเกือบแล้วไงเกือบลงน้ำนะ เกือบลงน้ำนะ แต่อย่างคนที่ออกทุนออกทรัพย์ให้เราในโครงการนี้ เขาก็ต้องทำธุรกิจก็ไม่ว่างเพราะฉะนั้นก็สลับกัน ที่ออกทุนอะไรเงี้ย
เรา
เราออกแรงให้
ออกใจด้วย
ใช่ครับ
มันไม่ขึ้นคนดู
มันไม่ขึ้นคนดูไม่เป็นไรเนี่ยมีขึ้น
เนี่ยคนคอมเมนต์
เหรอ ไม่เป็นไร ก็ต้องขอบคุณพี่เฟิร์น
ขอบคุณพี่เฟิร์นที่จัดโครงการดีๆแบบนี้มาให้พวกเราแล้วครับผม
นะครับ ครับแล้วก็อาหารมื้อนี้นะครับข้าวทุกจาน
กุ้งสองตัว
ก็ต้องขอบคุณพี่เฟิร์นด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ตอนนี้เรายังอยู่ที่
ตอนนี้อยู่ที่อยุธยา
อยุธยาเราไปสกล
อยุธยา
กำลังจะไปสกล
ไปช่วยน้องคิมอะ
ครับ วันนี้น้องคิมก็กำลังผ่าตัดแล้วนะ ก็ขอให้ทุกคนส่งแรงใจให้น้องหน่อยว่า
น้องคิมอยู่ในห้องผ่าตัดตอนนี้
ขอให้น้องปลอดภัยนะครับ เข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่นะเวลาเห็นลูกเจ็บขนาดนี้นะ
ปล่อยปล่อย
ใจแทบขาดนะ
ปล่อย
ใจแทบขาดร้อนๆแต่ด้วยความที่พี่เฟิร์น ก็แก่แล้วนะเป็นแม่แล้วนะมีลูกสองแล้วพี่เฟิร์นก็แก่แล้วก็
อันนี้ผมไม่ได้รู้นะ
พี่เฟิร์น ก็เลยเข้าใจนะครับ
ไม่วุ่นนะ
ผมไม่ขอ
อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม
สำหรับเคสนี้ พี่เฟิร์นกำชับมาเลยว่า ต้องไปให้ได้ต้องรีบจัดการให้ไวที่สุดเลย
นี่
ก็เลยอยากถามพี่เฟิร์นว่าทำไมพี่ไม่จองตั๋วให้ผม จะได้ถึงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
ไม่น้องเขาอยู่ในห้องผ่าตัดตอนเนี้ย
ใช่เพราะฉะนั้นเราตอนนี้เรายังแวะได้นะไม่ใช่ว่าเรามาทะเลทลายนะครับแต่น้องอยู่ในห้องผ่าตัดเราไปก็ยัง
ครับ เราแวะกินแป๊บนึงกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับผม
ไปนะ เก่งกินขาดนะครับ พี่ต๋องอ่านคอมเมนต์หน่อยนะครับ
หิวเลยพี่ต๋อง
ถือว่ากินนะครับถือว่ามาบอกมันจะหายหิวนะครับ
เป็น ไอ้น่ารัก โอ้โหลามไปถึงไอ้
เต็มหน้าเลย ไปของกันนะ
สองคนนี้เป็นคู่เกย์นะครับถ้าใครยังไม่รู้นะครับขอย้ำอีกทีครับ
โอ้โห โน
ตองแล้วตองสั่งมาทำไมไม่กินเลยกุ้ง
ผู้เกย์คนละหนวดน้องบ๊อบ หนังบ๊อบ
โดนเล่นเรื่องเป็นเกมตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผม
ใช่ครับผม
นี่ครับผม
เราต้องประหยัดพลังงานนะครับ ประหยัดงบนะครับ กุ้งหนึ่งตัว กินสอง
แบ่งกัน4
กิน
คนนะครับผม
ใช่ครับ กินแค่หนึ่งตัวครับ
หนึ่งตัวเราต้องช่วยเราเอาเงินไปช่วยเหลือคนมากกว่านะครับ
แล้ว ไหนไอ้บ้าคลิปเมื่อกี้บอกสองตัวคลิปนี้บอกหนึ่งตัว หนึ่งตัวกินสองคนนะครับ
ครับผม
ประหยัดประหยัดเอากินแค่ให้รู้รสนะครับ
แต่ว่า
กินเพื่ออยู่ครับไม่ได้อยู่เพื่อกิน
ต้องงบประมาณพี่เฟิร์นในการกินระหว่างเดินทางพี่เฟิร์นให้มา59 บาทนะครับผม งบประมาณในการกินนะครับเป็นบอสที่น่ารักนะครับ
คนนั่งดู
เป็นคนดูเท่าไหร่ไม่รู้
นู่นนั่งดู
อ้าวขอตบมือต้อนรับ คนทำอาหารของเรา กูจะได้กลับบ้านไหมเนี่ย โดนตีเนี่ย
มืด มาแล้ว
พี่ต๋องเองครับ มันเหนียวจริงนะ
เหนียว
นี่หลัง
หนังเหนียวอะ
อย่างนี้ก็ห้ามกินไม่ได้
เนี่ย
ด้วยไอกินหมดแล้วนี่
กุ้งเป็นกุ้งที่ ตำหนักอาจารย์มา
ถังน้ำมันมาแน่เลย
ใช่ หนังเหนียวมาก บรรยากาศก็ดีนะครับตอนนี้อยู่ที่ร้าน
ต้นน้ำ
ต้นน้ำริเวอร์วิวใช่ป่ะ อากาศติดเจ้าพระยา พี่ต๋องคนอะไรกินข้าวยังหล่อ
น้องคนไหนเดี๋ยว ติดต่อ inbox กลับไป
ไอ้ย่า
กัดหน้าเลย
แล้วมันกินเราเล่นนะ
ตอนนี้น้องไอกำลังร้องเพลงไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอนะครับ กินอย่างเดียวครับตอนนี้ยังไม่รู้จักใครยังไม่คุยกับใครแล้วกัน
ไอทักทายกล้องหน่อยไป
ไอทำไมก้างหน่อยลูก
เออ
ทักทายว่าไงดี
ไม่ใช่ครับ ติดตามแบบเป็นล้านรอด่า900,000 กว่า
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ไม่สนใจอะไรแล้วครับนอกจากกินอย่างเดียว
ตอนนี้น้องเล็กสุดนะอายุมัน18
ยังไม่ค่อยรู้สาแล้ว
ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง
น้อง virgin อยู่ใครก็ได้มาเป็นครูให้ขึ้นครูให้น้องที
ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อ่ะ
มารับสมัครสาวๆใครอยากขึ้นครู ให้น้องสมัครมาในรายชื่อพี่เนแต่พี่เนต้องดูงานก่อน
งานดีเปล่า
ใช่เพราะพี่ต้องส่งของดีๆไปให้น้อง
ได้
นะครับ
เทสก่อน
พี่ต้องเช็คก่อนนะครับ check sound นะครับ
เด็กสมัยนี้มันหล่อแล้ว
ทีแล้ว
น้องไอบอกน้องไออะโสดจริงๆแต่ว่าไม่มีซิงให้เธอเปิด
ไม่ค่อยสุกหรือว่าไงครับกุ้ง
ไหน
มันนี้ปรุงไม่นานเพราะ
อืม
มันก็ลุกเกินแข้ง
น่ากินมากนี่
กุ้งนี่
ไฟเลย
น่ากินมากนี่กุ้งหรือว่าผมนะครับ
กุ้งแบบย่างประมาณนี้ไม่ใช่
น้องเล็กน่ารัก
นี่เฟซกูไม่เห็นมีใครพูดถึงกูเลย
โอ้ยน่ารักขนาด
อืม
พี่เนนายเท่มาก FC พี่เนวัดดาวอ
เอออ่า
๋
นี่มันรู้แต่กาลเทศะมันรู้นี่ว่าเฟซใคร
อ
มาเกลตัวมา
เหือแตกแล้ว
อะไรนี่เฟซพี่เนมาอะไรมาที่สองที่ไอ
เอือดแล้วครับเอือด
เดี๋ยวเราก็จะยิงยาวไป
สกลนครนะครับ
เฮ้ย ไปไหนครับมา
ขอบคุณครับ
มาอีไหม
ก็ขอตัว รีบทานข้าวก่อนดีกว่า เดี๋ยวเสียเวลาซะ นะครับ โอเค ยังไงฝากทุกคนเข้าไปกด ติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ CSR นะครับแชร์กันอยู่หน้าเฟซทั้งหน้าเฟซพี่หน้าเฟซพี่ต๋องหน้าเฟซพี่ไอหน้าเฟซพี่เฟิร์นนะครับ
ติดตามด้วย
ฝากติดตามด้วยว่า
ก็ เจอใครแบบเดือดร้อนจริงๆก็ ส่งมานะครับขอเป็นเดือดร้อนจริงๆแล้วกันนะ
ว่าที่ส่งมาหลายๆคนก็ ดูแล้วบางทีก็เข้าใจว่าเดือดร้อนแต่ว่า เรา ไม่สามารถช่วยได้ทุกเคส เราขอไปที่เคสที่มันต้องเร่งรีบเร่งด่วนจริงๆก่อนที่แบบว่า ต้องไปให้ไวที่สุดนะครับเราจะ คัดกันตาม
เหมาะสม
ความเหมาะสมใช่เพราะว่าเราต้องเอาเข้ามาประชุมกันในกลุ่มอีกทีนะครับ มีหลักการมากนะครับ ในประชุมใช้คำว่าประชุม จริงๆในกลุ่มก็ไม่ได้คุยอะไรกันเลย
ปรึกษา
ปรึกษานะครับว่าเคสไหนเราสมควร ช่วยเหลือในด้านใดบ้าง สิ่งที่เขาต้องการที่เราจำเป็นคืออะไรนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากแชร์ต่อๆกันสำหรับเพจโครงการเราด้วยนะครับ ไม่เห็นพี่เลยเพราะว่าความหล่อของพี่มันบังตาน้องหมดแล้ว
เนี่ยโดนคำเดียวจบสยบทุกคน
ยิ้มเหมือนไม่เก่งยิ้มเหมือนเก่ง ยิ้มเก่งยิ้มแบบ
ไปเถอะไปดีกว่า